สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุม จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2567 แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงนะครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับที่มีการทักมาพูดคุยกับผมนะครับหรือว่ามีการโทร มาคุยกับผมต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นอยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับอยากจะส่งของนะครับส่งของมาขอบคุณส่งของส่งสินค้านะครับหรือว่าส่งเงินมาให้ผมนะครับก็ต้องบอกทุกคนทุกท่านนะตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ต้องส่งของส่งสินค้าส่งของมีค่ามาให้ผมใช้นะครับเงินทองก็ไม่ต้องส่งมาให้ผมใช้นะครับท่านอาจจะเอาไปบริจาคนะครับหรือเอาไปให้ใครก็ได้นะครับที่รู้สึกว่าเดือดร้อนนะครับแต่ถ้าผมจะแนะนำนะครับอาจจะเอาไปให้กับบิดามารดานะครับครูบาอาจารย์คือคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละนะครับ นำสิ่งเหล่านี้นะครับไปเลี้ยงดูท่านจะดีกว่านะครับแต่หากท่านไหนอยากจะสนับสนุนผมจริงๆนะครับผมมีการปักตะกร้าสินค้าของ Shopee นะครับไว้ในช่องของผมนะครับท่านกดไปที่ลิงก์ Shopee ที่ผมปักตะกร้าไว้นะครับหากท่านมีความประสงค์นะครับอยากซื้ออยากใช้สินค้าอยู่แล้วนะครับผมย้ำนะครับเป็นสินค้าที่ท่านอยากซื้ออยากใช้จริงๆนะครับหากไม่อยากซื้ออยากใช้หรือไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับแนะนำห้ามซื้อเป็นอันขาดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามารับชมคำทำนายกันดีกว่านะครับ ดวงการงานนะครับช่วงนี้ผมต้องบอกว่า ท่านที่เกิดราศีกุมนะครับอาจจะต้องเผชิญนะครับกับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานเนี่ยครั้งยิ่งใหญ่นะครับหรืออาจจะต้องรับผิดชอบภาระงานมากขึ้นนะครับ คุณอาจได้รับมอบหมายนะครับให้ดูแลโครงการใหญ่งานใหญ่หรือเป็นผู้นำทีมนะครับผู้นำโปรเจกต์ PM Project Manager นะครับซึ่งจะทำให้เกิดความเครียดอย่างมากนะครับคุณรู้สึกกดดันตัวเองมากนะครับบางคนก็รู้สึกว่าโหทำไมวะทำไมฉันต้องแบกรับภาระมากเกินไปหรือเปล่านะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคือก็อย่าลืมแบ่งหน้าที่นะครับเขาเรียกว่าแบ่งหน้าที่ การทำงานนะครับแล้วก็ลองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยนะครับเดินไปข้างหน้าได้นะครับแล้วมันจะ เขาเรียกว่าลดในเรื่องของภาระลงได้นะครับแต่ถ้าคุณแบกเอาไว้คนเดียวเนี่ยนะครับงานมันอาจจะไม่เดินก็ได้นะครับอย่าพยายามนะครับจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองเพียงลำพังนะครับมันอาจจะไปกระจุกอยู่ที่คุณนะครับแล้วงานเนี่ยมันจะไม่เดินไปข้างหน้านะครับส่วนท่านไหนนะครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับการเจรจาธุรกิจหรือการทำข้อตกลงทำสัญญาอะไรต่างๆในเดือนนี้นะครับอาจจะต้องใช้ความรอบคอบอย่างมากนะครับคุณจะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นแง่มุมไหน มองเขาเรียกว่ามองไปให้เป็นแฟกต์ก่อนมองให้มันเป็นเรื่องไม่ดีก่อนนะครับคุณจะได้รอบคอบให้มากๆนะครับการใช้สัญชาตญาณนะครับในการตัดสินใจเนี่ยนะครับผมถามในมุมผมถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับมันเป็นเรื่องที่ดีแหละนะครับหากคุณมีสัญชาตญาณที่ดีที่แม่นนะครับแต่ถ้าผมอยากจะแนะนำผมคิดว่าคุณควรมีเขาเรียกว่าต่อมเอะนะครับคือคุณต้องรู้จักเอะนะครับจะทำให้คุณเนี่ยไม่ผิดพลาดกับการพิจารณาอะไรบางอย่างนะครับคุณต้องพิจารณาให้มากๆจริงๆเดือนนี้ผมขอบอกขอเตือนเลยนะครับ ดูให้รอบคอบดูให้ถี่ถ้วนนะครับดูข้อเท็จจริงอะไรโอ้ต้องเอาชักแม่น้ำทั้งห้าต้องดูแบบละเอียดจริงๆนะครับสำคัญมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับ การบริหารจัดการเวลานะครับหรือว่าการวางแผนนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเพราะว่าท่านมีโอกาสที่จะต้องรับมือกับงานที่มันหลากหลายด้านในเวลาเดียวกันนะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนแผนการทำงานนะครับให้ดีนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดในเดือนหน้าด้วยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ อยากจะบอกว่าอยากให้เปิดใจนะครับจงเปิดใจยอมรับความคิดเห็นใหม่ๆนะครับจากเพื่อนร่วมงานหรือจากพันธมิตรจากคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ค้าธุรกิจอะไรก็ว่าไปนะคุณต้องมีความยืดหยุ่นในการทำงานนะครับแล้วก็พยายามปรับตัวเข้ากับงานให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับถ้าคุณทำแบบนี้ตามที่ผมแนะนำนะ จะช่วยให้คุณนะครับผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายแบบนี้ไปได้แน่นอนนะครับ ดวงด้านการเงินนะครับเรามาต่อกันที่ดวงด้านการเงินดีกว่าในเดือนนี้ผมต้องบอกว่า อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายหลายๆด้านพร้อมกันนะครับโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับหรือเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับอาจจะเป็นของครอบครัวหรือว่าของคุณก็ได้นะครับคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นเลยนะครับคุณควรต้องพิจารณาอะไรให้รอบคอบก่อนตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่นะครับผมขีดเส้นใต้นะครับหากจะใช้เงินก้อนใหญ่ในเดือนนี้นะครับ คิดให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นงดก่อนนะครับใช้เท่าที่จำเป็นก่อนแล้วนะครับหากคุณมีแผนการลงทุนหรือกำลังพิจารณาที่จะทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมต้องบอกเลยว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะครับคุณควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดให้รอบคอบนะครับหากเป็นไปได้ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างในเดือนนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เดือนนี้ ผมก็ยังมองว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้รับรายได้พิเศษจากงานที่คุณทำอยู่นะครับ โดยเฉพาะท่านไหนที่มีงานเสริมนะครับ แต่หากคนไหนที่ยังไม่มีงานเสริมแล้วกำลังมองหาวิธีการเพิ่มรายได้เพิ่มเนี่ยนะครับ การขยับขยายทำงานในด้านใหม่ๆนะครับ ในเดือนนี้ก็ถือว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุณอย่าลืมการเก็บออม และการวางแผนค่าใช้จ่ายในระยะยาว อย่ามองอะไรสั้นๆแคบๆจนเกินไปนะครับ เตรียมพร้อมรับมือกับค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณเลยนะครับ คุณควรวางแผนการเงินล่วงหน้า และพิจารณาการใช้จ่ายที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ อย่าลืมการเงินบางส่วนนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับ เอาไปออมนะครับ เพื่อความมั่นคงมั่นใจอะไรก็แล้วแต่ในทางการเงินของคุณในระยะยาวนะครับ เวลาเราที่เดือดร้อนนะครับ หรือว่าเวลาเรามีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ยนะครับ หากเรามีวางแผนตามที่ผมแนะนำไปเนี่ย คุณจะไม่กระทบนะครับ แล้วก็จะไม่เดือดร้อน ดวงความรักนะครับ คนโสดนะครับ เดือนนี้คุณอาจจะได้พบได้เจอกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็นพิเศษ นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับ แต่คุณก็ควรต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะครับ บางอย่างนะครับ ถ้าพูดตรงเกินไปนะครับ อาจจะมีผลกระทบกับคุณได้นะครับ และถ้าคนไหนที่รีบตัดสินใจเร็วเกินไปนะครับ เปิดใจและใช้เวลาการทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยนะครับ อย่ารีบตัดสินใจเร็วจนเกินไปนะครับ ทำความรู้จักกันให้ดีก่อน ก่อนที่จะก้าวไปสู่อีกสเต็ปอีกขั้นนะครับ ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ อาจมีความไม่แน่นอนนะครับ คุณอาจต้องคุยกันไปก่อนนะครับ เพื่อปรับตัวและทำความเข้าใจในความต้องการของกันและกันนะครับ ผมรู้ว่าสิ่งความรักหรือว่าสิ่งดีๆที่เข้ามากับตัวคุณ มันทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจ ทำให้คุณแฮปปี้ อันนี้มันแน่นอนนะครับ แต่อยากให้ใจเย็นๆนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ คุณควรใส่ใจนะครับ ในการสื่อสารกับคู่รักคุณให้มากขึ้น คือพูดนั่นแหละครับ คุยกันให้เยอะๆนะครับ ความเครียดจากงานหรือความกดดันอะไรต่างๆเนี่ย อย่าเอามาระบายใส่กันนะครับ มันจะทำให้คุณเกิดความเหินห่าง เกิดความเข้าใจผิดกันได้ไปใหญ่อะไปเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนะครับ คุณพยายามหาเวลาหันหน้านะครับ เข้าหากันหันหน้ามาคุยกัน แล้วก็ใช้เวลาว่างใช้เวลาอะไรก็แบ่งเวลามาบ้าง เพื่อทำกิจกรรมนะครับ ที่ช่วยให้เพิ่มความใกล้ชิดนะครับ อย่างเช่นคุณอาจจะพากันไปท่องเที่ยว หรือทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุดนี้ได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ คือ ปรับในเรื่องของคำพูดนะครับคิดก่อนพูดเปิดใจถ้าทะเลาะกันแล้วเปิดใจเลยเปิดใจคุยกันนะครับช่วยกันแก้ไขปัญหาที่มันค้างคาอยู่นะครับหลีกเลี่ยงการตัดสินใจแบบเร่งรีบนะครับหมายถึงคนโสดนะครับอย่าตัดสินใจแบบเร่งรีบในการยกระดับความสัมพันธ์อันนี้อันตรายมากๆนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับเดือนนี้คุณอาจจะได้รับผลกระทบจากความเครียดนะครับเครียดจากไหนจากการทำงานหนักนี่แหละจากการได้รับแรงกดดันนะครับโดยเฉพาะในด้านของสุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับหากคุณรู้สึกว่าตนเองเหนื่อยหรือเครียดมากเกินไปนะครับคุณควรหาเวลาผ่อนคลายหรือทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบนะครับเช่นการทำสมาธิการออกกำลังกายเบาๆนะครับหรือการทำงานศิลปะเพื่อช่วยลดความเครียดได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วคุณจะรีแลกซ์นะครับอันนี้ผมคิดว่าแนะนำเลยนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ การนอนไม่หลับนะครับการนอนการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยนะครับหรือการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยมันจะส่งผลให้คุณแบบระบบภูมิคุ้มกันอาจจะอ่อนแอลงนะครับคุณควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพในด้านโภชนาการและการพักผ่อนการพักผ่อนผมบอกเลยสำคัญมากๆนะครับถ้าคุณพักผ่อนน้อยเนี่ยร่างกายคุณจะไม่แข็งแรงนะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมเลยลองจัดตารางเวลานะครับให้ตัวเองได้ไปพักผ่อนได้ไปสัมผัสธรรมชาติบ้างนะครับอย่าละเลยเรื่องสุขภาพผมบอกทุกครั้งว่าสุขภาพจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการนำพาคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้หากสุขภาพคุณไม่ดีเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถนำพาชีวิตคุณเนี่ยหรือว่าครอบครัวคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้แน่นอนผมบอกเลยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมเลยในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าผมแนะนำเป็นพิเศษเลยนะครับสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทำเลยคือการ จัดการกับความเครียดนะครับความเครียดความกดดันนะครับ ภาระอะไรที่ท่วมท้นผมรู้ว่าคุณเครียดนะครับคุณเครียดคุณกดดันนะครับคุณควรหาวิธีนะครับแบ่งเบาภาระนะครับหรือว่าแบ่งเวลาเพื่อผ่อนคลายบ้างนะครับการสร้างสมดุลนะครับของชีวิตนะครับระหว่างงานนะครับชีวิตส่วนตัวเนี่ยคุณต้อง balance ให้ได้นะครับมันจะช่วยให้คุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายแบบนี้ไปได้อย่างราบรื่นแน่นอนนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นแฟนคลับผมอยู่แล้วนะครับผมเชื่อเลยว่าท่านเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยท่านเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าท่านจะรวยรวยอยู่แล้วท่านจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับหากท่านไหนฟังผมแล้วยังรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกล้ารู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนกำลังจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอยู่เลยนะครับจะมีคนหยิบยื่นมือนะครับเข้ามาช่วยเหลือท่านท่านจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับจะเจอแต่เรื่องราวดีๆนะครับสุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับอำนวยอวยชัยอวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันนะครับที่สำคัญผมขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ